มาเจ้า มาเจ้า กิ๋นข้าวแลงตวยยายจันทร์เจ้า นี่นะ มีก๋านรายก๋านผัก
อืมพักแล้วน่ะ
จอผักกาด เดี๋ยว น้ำพริกน้ำปู น้ำพริกแห้งน้ำปูกับผักขี้เหล็กลวก จอผักกาดกับน้ำพริกตาแดง แล้วก็อันนี้มะเขือเทศในสวน ล้ำล่ะ ยาย
อืม
มาแลงนี่งดจิ้นงดป๋าก่อนล่ะ มันก็
อืม
ล้ำขนาดเนาะ โอ้สุดยอด ผักสดๆจากสวนเลย อันนี้ก็เก็บข้างตังมา เก็บหน้าบ้านอิมมา หน้าบ้านมีน้อย อันนี้ก็สวนหอม เก็บผักกาดจากสวนหอมมา อันนี้ก็ในสวนเจ้า อันนี้ก็น้ำพริกน้ำปูแห้ง น้ำพริกตาแดง สุดยอด อาจารย์กินข้าวล้ำขนาดแมลงนี่ ของชอบล่ะ ผักสดๆ